สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องเรามีเรา Sogood นะครับ ใกล้เทศกาลสงกรานต์อีกไม่กี่วันนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือพวกที่ไปท่องเที่ยวก็คงจะตื่นเต้นกันแล้วนะครับ วันนี้พี่นูก็ใกล้จะเดินทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยากบอกเพื่อนๆว่าอุปกรณ์ท่องเที่ยวของพี่นูเนี่ยเบาๆมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเอาไปบ้าง ถ้าเกิดเราอยากจะไปถ่ายอะไรสวยๆงามๆนานๆจะได้เที่ยวทีนะครับ นี่เลยครับก็อุปกรณ์ที่หนังหน้าพี่นูก่อนเลยนะครับ ก็คือมีโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดเยอะๆเลย whitening ต่างๆนะครับ แล้วก็น้ำหอมอะไรเงี้ยแว็กใส่ผมก็ต้องเตรียมไปนะครับแดดแรงมากนะครับ แล้วก็จะมีพวกนาฬิกาหูฟัง Marshall แล้วก็แว่นกันแดดขาดไม่ได้เลยครับแดดแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงบลูทูธเล็กๆ มีแบตเตอรี่ในตัว หรือจะเป็นหูฟังแบบ earbone นะครับ แต่แมสห้ามลืมเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยไอ้แมสแบบเนี้ยคงจะใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใช้ N95 นะครับ เพราะฝุ่นที่ทางภาคเหนือเยอะและรุนแรงมากนะครับ แล้วก็เราก็เตรียมไฟฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับ เผื่อเราจะ นั่งชิลอะไรเงี้ย กินหมูกระทะนู่นนี่นั่นก็จะมีไฟตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัว และการถ่ายภาพของเราอยากเก็บมุมสูงก็ต้องพาเจ้าน้องโดรนไปด้วยนะครับมินิ3นะครับ ลูกชายของพี่นูนะครับ ส่วนถ้าเราถึงที่พักแล้วเราก็อาจจะใช้ลำโพง Marshall Stanmore นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสาย vlog หรือ Action Cam ก็คือ GoPro 9 ต้องติดไปนะครับ แล้วก็มีสายคล้องคอ ส่วนสายที่จะต้องถ่ายรูปภาพนิ่งเนี่ยแน่นอนครับ ก็ขาดไม่ได้ DSLR นะครับ ก็จะมีเลนส์3ระยะทุกระยะเลยนะครับ ก็จะเป็นเลนส์ fix ถ่าย portrait หน้าชัดหลังเบลอนะครับ f 1.8 แล้วก็จะมีเลนส์ kit 18-55 ที่ติดกล้องมาก็ถ่ายได้หลายระยะ ส่วนเราอยากจะถ่ายเข้าป่าเข้าดอยเข้าเขาอะไรระยะการซูมก็เลนส์ tele นะครับ 75-300 นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์เบาๆของพี่นูนะครับ ที่เดินทางไม่กี่วันแต่ว่าก็จัดไปบ้างนะครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อจะเอาภาพสวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไงก็สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กลับภูมิลำเนานะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องขับเร็วมากครับ ยังไงก็ถึงนะครับ ส่วนขากลับก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ดื่มเมาอย่าขับนะครับ หรือเราจะพักต่ออีกสักวัน2วันแล้วค่อยเดินทางกลับกรุงเทพ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขความเจริญโชคดี สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสมหวังทุกประการนะครับ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามเรานะครับ เรามีเรา Sogood นะครับ แต่ช่วงนี้น้องพินฟ้าอาจจะไม่ค่อยว่างเพราะดูคุณแม่นะครับ ไว้เรามีทริปที่ไปกับน้องพินฟ้าใกล้ๆสิ้นปีนี้ ใกล้ๆปีใหม่หน้าหนาว น้องพินฟ้าก็จะมา แสดงความน่ารักให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ เพราะเธออาจจะกลัวแดดด้วยแหละ และเธอต้องดูแลคุณแม่ด้วยนะครับ ช่วงนี้พี่นูเองก็เลยต้อง ลุยเดี่ยวนะครับ ไว้หาภาพสวยๆ คลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
I love you.